ต่อเนื่องกันที่เรื่องของนปช.กันบ้างนะคะ ทางด้านเลขาธิการนปช.ก็ระบุนะคะว่าผู้ที่สมควรวางมือทางการเมืองมากที่สุดคือหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ขณะที่ประธานนปช.ก็เชื่อนะคะว่าจะไม่มีนายกเถื่อนตามที่ม็อบประชาธิปัตย์และเครือข่ายอำมาตยาธิปไตยต้องการค่ะ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.กล่าวในรายการถลกหนังเทือกโดยระบุนะคะว่าอำมาตยาธิปไตยพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อทำลายประชาธิปไตยแต่คนเสื้อแดงจะเป็นก้างขวางคอตลอดไป พร้อมทั้งเชื่อนะคะว่าไม่มีทางที่นายกเถื่อนที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งตามที่ม็อบประชาธิปัตย์และเครือข่ายอำมาตย์ต้องการไม่ว่าจะใช้กลไกอำนาจที่มีอยู่โดยเฉพาะองค์กรอิสระสร้างเงื่อนไขใดๆขึ้นมาส่วนการที่นายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏประกาศระดมมวลชนและกำหนดวันเผด็จศึกฝ่ายประชาธิปไตยวันที่ 30 เมษายนนั้นประธานนปช.มองว่าเดือนหน้าจะเป็นสมรภูมิที่พิสูจน์พลังของทุกฝ่ายแต่หากคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ที่งองแงเหมือนเด็กอมมือเพราะไม่ต้องการจากการเลือกตั้งตามอำนาจหน้าที่ก็ไม่ต้องดำเนินการเพราะถึงอย่างไรกระบวนการประชาธิปไตยคนเสื้อแดงต้องต่อสู้เพื่อเปลี่ยนแปลงให้ประชาชนมีอำนาจสูงสุดในประเทศอย่างแท้จริงค่ะ
ไม่มีวันที่จะเกิดนายกมาตรา7ไม่ใช่เพราะ พวกเราแต่เพียงประการเดียว แต่เหนือสิ่งอื่นใดนั้น เมื่อมีพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ตรัสไว้ว่ามาตรา7ไม่เป็นประชาธิปไตยมั่วนั้น สิ่งเหล่านี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นในประเทศไทยโดยเด็ดขาด เพราะฉะนั้น การจะยกมาตราอื่นยิ่งแล้วใหญ่ มีทางเดียวประตูเดียว และต้องเจอกันอย่างแน่นอน นั่นคือการรัฐประหารโดยกองทัพ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าศาลรัฐธรรมนูญ จะวินิจฉัยนายกยิ่งลักษณ์อย่างไร ก็ไม่มีวันจะเอาครม.หมดคณะ ที่เหลือรักษาการต่อไป และนายกรัฐมนตรีถ้าจะมีมาต่อไปนั้น ที่จะมาแทนคนที่รักษาการนั้น จะต้องมาจากการเลือกตั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นพวกเราก็มีภาระหน้าที่ ในการ ชุมนุมเพื่อปกป้องประคับประคอง ระบอบประชาธิปไตย
ด้านนายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเลขาธิการนปช.เห็นว่านายพิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ไม่มีความชอบธรรมในการเรียกร้องให้นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวางมือทางการเมืองเพราะนายกรัฐมนตรีได้ตัดสินใจยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนตามระบอบประชาธิปไตย ซึ่งต่างจากนายอภิสิทธิ์ที่สั่งการสังหารประชาชนที่เรียกร้องให้ยุบสภาเมื่อปี 2553 ซึ่งนอกจากจะขาดความชอบธรรมทางการเมืองแล้ว ยังขาดความเป็นมนุษย์อีกด้วย ดังนั้นนายอภิสิทธิ์ควรเป็นผู้วางมือทางการเมืองที่สุดในประเทศนี้
นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกของโลก ที่สั่งใช้ปืนติดลำกล้องจัดการกับประชาชนผู้ชุมนุมทางการเมือง ทั้งหมดทั้งหลายที่ผมพูดมาเนี่ยเพื่อผมจะถามว่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณพร้อมจะวางมือทางการเมืองหรือยังจากอาชญากรรมที่คุณทำต่อประชาชนและระบอบประชาธิปไตย ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องมาตอบสนองความต้องการหรือตอบคำถามของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ คนคนนี้ไม่ใช่แค่ขาดความชอบธรรมในการเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ใช่ขาดความชอบธรรมในการเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ แต่ทั้งหมดทั้งหลายที่ผมพูดมาคนคนนี้ขาดความชอบธรรมในการเป็นนักการเมือง และกล่าวให้ถึงที่สุดคนคนนี้ขาดความชอบธรรมในการเป็นมนุษย์ด้วยซ้ำไป
เลขาธิการนปช.ย้ำด้วยนะคะว่าปัญหาของประเทศเกิดจากอำนาจอำมาตย์ขออภัยนะคะเกิดจากอำมาตยาธิปไตยครอบงำระบบการเมืองแล้วก็คุกคามประชาธิปไตยมาโดยตลอดการมุ่งทำลายรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งเท่ากับทำลายประชาธิปไตยและประชาชน ดังนั้นจึงเห็นว่าประชาชนต้องลุกขึ้นทวงความเป็นเจ้าของของอำนาจโดยการเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยค่ะ